สวัสดีค่ะ ไปกิน ต้มเลือดหมูนะคะ กับข้าวผัดนะคะ ข้าวใส่พริกนะคะผัด นะคะเอาพริกใส่แล้วก็ผัดนะคะ มากินกันได้เลยนะคะ ข้าวต้มเลือดหมูนะคะ กับข้าวจ้า นี่ค่ะต้มเลือดหมูนะคะ มากินกันเลยแซ่บๆเลยค่ะ อร่อยนะจ๊ะจะบอกให้ สุดยอด ของกิน เลือดหมูมีไส้มีเลือดหมูมีหมูสับมีตับนะคะ พร้อมไปหมดค่ะ เผ็ดลงตัวเลยค่ะ รดน้ำร้อนๆ นี่นะคะกินกัน ผักกาดขาวนะคะ ใบนี่ค่ะผักกาดหอมอะ ใส่กินคู่กันได้เลยค่ะ มีตับด้วย เปิดพัดลมดังหน่อยนะคะร้อนมากเลยค่ะวันนี้ ขนาดฝนตกปล่อยๆนะ ไม่ได้ตกหนัก เข้าหน้าหนักแต่หน้าหนาวไม่หนาวหรอกค่ะร้อน หนาวอาจจะหนาว 2-3 วัน นอกนั้นจะร้อนตลอดฝนตกด้วย อากาศมันจะไม่ ร้อนไม่หนาว กำลังดี ถ้าไม่ใช่หน้าหนาวนะ ก็กำลังดีจ้ะ อากาศ ใส่พริกไปหน่อยนะคะให้มันเผ็ดหน่อย มากินกันได้เลยนะคะชวนชิมชวนกินให้อิ่มท้องค่ะ ชวนชิมชวนกินให้อิ่มท้อง กินข้าวแล้วถึงไม่กินของที่เราอยากกินใช่ไหม มันก็ทำให้เราหลับสบาย อยากกินอะไรก็กินค่ะ เนี่ยไส้หมู แล้วก็เพิ่งมาขายของตอนเย็นนะเราก็ซื้อกับข้าวมาหมดแล้ว เวลาทำกับข้าวนะของมาขายกับข้าว เราก็เรียบร้อยแล้ว อร่อยค่ะไส้เลือดหมู น้ำคุกน้ำอร่อยค่ะซุป ต้มเลือดหมูนะอร่อยเลือด <laughs> ต้มเลือดหมูไม่ใช่เลือดหมูพูดผิดขออภัยค่ะ ขออภัย นี่นะคะอร่อยอร่อย คือแบบเนี้ยมันรู้สึกว่าโล่งๆดีคอ เป็นหวัดเมื่อเป็นหวัดเราแบบระคายคอไงกินแบบเนี้ยดี อร่อยไม่ต้องบอกเลยนะคะแบบนี้ ชอบค่ะเลือดหมูแบบนี้ อร่อยมาตามกันเลยจ้า ใครเจออากาศบริสุทธิ์นะคะ ปอดมันจะแบบ พูดถึงปอดมันก็สดชื่นนะคะเวลาหายใจโอ้หายใจสะดวก แต่ตอนนี้ก็ ออกเวลาสดชื่นถ้าออกต่างจังหวัดนะคะ ช่วงเช้าก็สดชื่นแต่ช่วงกลางวันนี่ร้อนแบบ ร้อนสุดๆ นี่ค่ะไส้หมู ข้าวถ้วยเล็ก ทัดรัด ไม่ต้องกินเยอะ กินพอดีพอดี ชอบกินค่ะไปตลาดทีไรก็แบบถ้าเราไม่ซื้อกลับบ้านมานะคะเราก็ทำเอง แต่ซื้อมันก็กินง่ายกว่าเนาะ เรากินแค่คนเดียวนะ มีผักหอมนะคะเนี่ยอร่อย อร่อยอร่อยอร่อย เราจะมีการชวนชิมนะคะส่วนมากไม่ได้ถ่ายวิธีการทำนะคะ วันนี้เราทำผัดพริกไปแล้วนะคะผัดเพิ่งเสร็จ มากินต้มจืดโชว์ ต้มเลือดหมูโชว์ เพราะว่าเราทำเนี่ยช่วงเย็นใช่ไหม เราทำแล้วก็เอาเก็บไว้ใส่บาตรนะคะพรุ่งนี้เช้า จัดขนมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะอุ่นกับข้าวแค่นั้นนะคะ ใส่บาตรทุกวันก็ไม่รู้นะวันนี้เป็นวันพระหรอกใส่ทุกวันไม่ได้รู้โอ้โหค่ะ ถ้าพระไม่บอกว่าวันนี้เป็นวันพระก็ ไม่รู้ เพราะไม่ได้ดูปฏิทิน ออกทุกวัน ดูแต่ข่าวมือถือแล้วก็ทำแบบคอมเมนต์ไง ตกเย็นเราก็จะคอมเมนต์ของเพื่อนๆแล้วค่ะ ช่วงเช้าเราก็ ทำคลิปทำอะไรเอาไว้นะคะ ทำงานบ้านทำอะไรที่บ้านนะคะให้เสร็จเรียบร้อยทำกับข้าวอะไรนี้ค่ะ แต่ส่วนมากไม่ได้ค่อยถ่ายตลาดเท่าไหร่ค่ะ ถ่ายแต่นั่งกิน บางครั้งมันก็ขี้เกียจถ่ายตลาดคนเดินเยอะอะ เวลาเราพูดนะคนก็มองเราว่าพูดกับใคร เราก็ทำเป็นพูดโทรศัพท์ ส่วนมาก เราไปกินข้าวเราถึงจะไอ้นั่นนะคะ ถึงจะ ทำนะคะ ทำคลิปเก็บไว้แล้วเข้ามาโหลดที่บ้านนะครับจะมี Wi-Fi นะ ประหยัดค่าใช้จ่ายไป ทำได้หลายคลิป เห็นอะไรก็ถ่ายไป ส่วนมากของทุกอย่างในบ้านก็ติ๋มทำเป็นคลิปได้หมดเลยนะ ว่าเราจะพูดอะไรพูดอะไรพูดทุกวันอ่ะ หมดแล้วค่ะ ข้าวหมดเลย ข้าวหมดมากๆอร่อย กับ กินพูดกินไปพูดไปเขาเรียกว่ากินไปบ่นไป ก็จะขอลงก่อนนะคะขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอทุกท่าน จงมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ บ๊ายบายนะคะไว้เจอกันว่าเราจะทานอะไรหรือว่าเราจะถ่ายคลิปอะไรนะคะสวัสดีค่ะสาธุค่ะ